เมือส่งลาวพู้นแหละบัดนี้ จับดีๆ เด้อ เอาน้ำเจ้าถือเอา เจ้าอยาก เจ้านั่ง กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่เนาะ สบายดีกันตอนเช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาต่อกันบัดนี้พี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาก็จะได้เดินทางขึ้นเหนือแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ แต่ว่าทางบ่าวเชียงนี่ก็จะไปส่งทางแม่วันทองเนาะ ที่มานอนอยู่เฮือนบ่าวเชียงเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มาแต่เมืองพลาญไซว่าซั่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะกลับเมือหาครอบครัว เมือหาผัวลาวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ผัวก็ตาบอด ทายาทก็เป็นอันน่าพิการทางสายตาเบิดเลยเนาะ เป็นอันน่าทางอ้ายบุญทวีที่บ่าวเชียงได้เอาข้าวสารไปให้ลาวล่าสุดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางลุงเฮิมพี่น้องเนาะ มารับทางลุงเดินทางนำกัน ทางทีมงานเฮาก็น่าจะเตรียมความพร้อมแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ในตอนนี้ เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าสิมีไผแน่พี่น้องเนาะ ไปพบไปเจอกันอยู่จุดหมายปลายพบกันนะ อยู่ ปตท. พุ้นแหละพี่น้องเนาะ จะออกเช้าๆ นิดจักหน่อย เพราะว่าไปซื้อเครื่องของ เตรียมไปแจกเนาะ ติดรถติดราง ช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้องเอ้ย เดินทางไปนำกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับทางฟ้าฝนอากาศนี่ บ่แน่ได้พี่น้องเอ้ย ตกลงมานี่ก็จำเป็นได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาถ้ามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้ไปจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็วัดดวงมื้อนี้พี่น้องเนาะ ตกหรือว่าบ่ตกก็จั่งว่ากันบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวมาถามทางแม่ตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อันน่ะอยู่ทางท้ายรถพุ้นน่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ อากาศตอนเช้าก็ลมเย็นๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาถามทางแม่ตู้ก่อนเนาะ เป็นจั่งใด นอนฝันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่แม่ตู้ โอ้ สบายดีเด้อแม่ตู้ สบายดีก่อน โดย แม่วันทองบ่เจ้า แม่วันทองเนาะ ถืกแล้วซะพี่น้องเอ้ย
แม่วันทอง แม่วันทอง
โดย โอ้ นอนหลับดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
นอนหลับดีอยู่
นอนหลับดีอยู่เนาะ บ่ได้ฝันหยัง บ่เป็นหยังดอก เฮาบ่ได้อยากนั่นดอก เฮาบ่ได้อยากได้สามโตดอก <laughs> เลยเนาะ เคี้ยวหมากบ่ โอ้ ข้าวนั่นกินมาแล้วเนาะ พอดีทางอันนาแม่น้องเปลวเพิ่นหากับข้าวให้ ได้หยังกินแม่ตู้
แกงเห็ดปวกกับอันขัวจิรอขัวจิรอแม่บ่กินแม่บอกบ่ได้กินจิรอก็ได้มา
แกงเห็ดปวกกับขวดจิรอ จิรอนำบ่ได้กินเป็นหยังคือบ่กิน
ก็คือบ่กินให้แม่ จะคุบจิรอเห็นอัน ให้บ่งคือเป็นเงินเป็นหัวจิรอบ่กิน
อ้าวสร้างว่าแท้บ่ได้เห็น นั่นเลยญาติ
คือเรียกว่า คือเรียกว่าบ่กิน
ขี้เดียดเลย มันค่ายกันซั่นบ่ บงกือซั่นบ่ บงกือแล้วมาเป็นจิรอแม่นซั่นบ่แม่ตุ
บ้องคือมันเป็นจิรอ แม่ฮะแม่ถึง ข้าปืนนี่ก็ ข้างกบมันก็ ปืนเนี่ยเป็นกบนะ
อ้าว แม่นแต่ว่าปีนี่เฮาพอฮู้อยู่ว่าเป็นกบ แต่ว่า จิ้งกือนี่เป็นจิรอ
เป็นกบ เป็นจิรอบ้องกือ
โอ้ โดย เนาะลงมาก่อนมีตู้เดี๋ยวทางรอทางลุงนะเดี๋ยวฮ้อนแรกเดี๋ยวจักหน่อยจังเดินทาง ลงมาพี่ก่อน ก่อนเด้อ จักหน่อย ฮ้อนแดด เด้อเนาะ มาผู้เดียวพี่น้องไอ้จัก มาแบบบัดหลวงเลยโอ้บุกถึงเฮือนเลย อ่ะกะมีตู้ อัน ข้าวเปลือกซองกระสอบเด้อ อันหงสีใกล้ใกล้เฮือนเจ้าอยู่สมมติเจ้าว่านะ
อันนี้แม่บอกกิน อยู่บนชนบ้านคนแรกเลย โฮงสีสองโฮง
อ๋อ มีหงสีอยู่สองหงสี
สองโฮงสี โฮงสีไทยบ้านนั้นกุดน้ำใสมาอันขออยู่น้ำ บ้านรักไส้นะมาขออยู่น้ำผู้บ้านเพิ่น แต่ผู้บ้านเพิ่น รับเอา
ใครรักษาเนาะมีอยู่เพราะว่าหยังอันที่ได้เฮาว่าสิสีเฮายันบ่ทันเวลา เพิ่น สิไป ซื้ออัน แนว หลายสิ่งหลายอย่างอยู่
โอ้ยสีบ่ทันพอดีมันเกะกะ มันเกะกะลูก บ่เป็นหยัง
บ่ดีอย่างหนึงคือเจ้าได้ข้าวเปลือกไว้ซิเนี่ยเจ้ามื้อสีแล้วเจ้าได้ห้ำน้ำ
ห้ำเลยแม่ปะแม่บ่ได้เอา บ่มีหมู ไก่บ่มีหมูบ่มี บ่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลย
เจ้าบ่ได้มีอัน ไก่ก็บ่มีบ่ บ่ได้เลี้ยงหยังเลย อ๋อ เป็นหยังสาวสีข้าวปลาห้ำก็บ่ได้เสียเงิน
โอ้ยสีเขาแล้วปลาห้ำแล้วพอดีเพิ่นบ่ได้เอาเอาแต่ห้ำเพิ่นบ่ได้เอาเงิน
โดยอ่ะโอเคแล้วสนเนาะจำนวนสองกระสอบนี่ก็ได้เท่ากับข้าวเปลือกนี่ สองสอบไล่กับสอบหนึ่งพุ่นไดมันเพราะว่าข้าวนี่ข้าวก็ยังนักซำเฮาแบกมากินนี่
นี่ว่าพออันนั้นลูกกันเช้าว่า ค่อยหันเชออันนั้นแหล้ว บ่าวเชียงน้อยได้มาจะนั่นให้คอยว่าไม่ให้คอยว่าแล้วเพิ่นยังสิลงมาสัมภาษณ์อีกครั้งสองว่า ลูกสาวบอก ลูกสาวแม่และอันนางมณีวันกับอันท้าวบุญทวีน่ะ ลูกสาวหันลูกสาวผัว
โดย ລູກສາວຜົວ.
ລູກສາວ ສາວຂອງຜົວ ຂອງເມຍເກົ່າເພິ່ນນະ ເມຍເກົ່າເພິ່ນຜູ້ຕາຍແລ້ວຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເມຍເກົ່າເພິ່ນຕາຍແລ້ວ ແລ້ວມາ ເມຍເກົ່າເພິ່ນຕາຍແລ້ວມາເອົາຂ້ອຍຫັ້ນນະ.
ມາເອົາເຈົ້າ.
ມາເອົາຂ້ອຍແລ້ວຂ້ອຍເປັນແມ່ນາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນາຂອງທ້າວບຸນທະວີຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົານ້ຳແມ່ຕູ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ອັນນີ້ເລື່ອງນີ້ເຮົາພໍຮູ້ແລ້ວລະ ເພາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນເລົ່າໃຫ້ຟັງແລ້ວ. ອັນ ເຈົ້າມາແຕ່ມື້ວານນີ້ບໍ່? ມາແຕ່ພະລານນະ?
ມາແຕ່ມື້ຊືນນີ້.
ມາແຕ່ມື້ຊືນນະ ມື້ນັ້ນ ນອນເຮືອນສ່ຽວຄືນໜຶ່ງ.
ໄປນອນເຮືອນສ່ຽວ. ເມືອນອນເຮືອນສ່ຽວຄືນໜຶ່ງ.
ອໍ
ແລ້ວມານອນເຮືອນພວກລູກນີ້ຄືນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິກັບມາ.
ຊິກັບ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສຕໍ່ບໍ່?
ບໍ່. ອໍ ເມືອເຮືອນເລີຍ.
ເມືອເລີຍບັດນີ້ເນາະ.
ເມືອເລີຍ.
ໂອເຄ ສະພີ່ນ້ອງ ພວກເຮົາກຳລັງຊິເດີນທາງຂຶ້ນເໜືອພໍດີ. ໂອ້ ເນາະ ມັນຍັງສາໄລຍັງນີ້ເບິ່ງຫາ.
ໂອ້ຍ ສິ້ນເສື້ອໄດ້ລູກເອີຍ ສິ້ນເສື້ອແມ່ໄປຖ່າຍ ຖົງສິ້ນຖົງເສື້ອ.
ອັນເຂົ້າສານບໍ່ອັນນີ້ນະ?
ໂດຍ ເຂົ້າສານ ເຂົ້າສານເຖົ້າແມ່ນະເນາະ ໃຫ້ມື້ວານນີ້ແຫຼະ.
ຈັກໂລນີ້ນະ?
ພາບ່າວຖຽງເພິ່ນນະ.
ໂລໜຶ່ງບໍ່?
ໂລໜຶ່ງຫັ້ນ. ເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ໂດຍ
ເພິ່ນຕັກໃຫ້ ເຂົ້າໂຕໃນເປົາຫັ້ນ ສ່ຽວເອົາໃຫ້ນະ.
ນີ້ແຫຼະ ເອົາເຂົ້າເປືອກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອໃຫ້ລາວສີເອົາ ວ່າຊິໄດ້ວ່າຊິສີໃຫ້ ເວລາຢ້ານບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຕ້ອງໄປ ຊື້ເຄື່ອງຂອງອີກຢູ່.
ທັນແລ້ວ ມັນຫຼາຍ ຫຼາຍບ່ອນ.
ຫຼາຍບ່ອນ ກໍເລີຍເອົາເປັນເຂົ້າເປືອກນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ລາວເລີຍ.
ໜ້ອຍເຂົາໄປວ່າ ເພິ່ນໄປອັນນັ້ນຄົນໃດວ່າ ເພິ່ນໄປບໍລິຈາກຄົນໄວ້ແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະບ້ານວ່າ ໄປເຊໂປນເມືອງພີນພຸ້ນວ່າ ໃຜເປັນຜູ້ບໍລິຈາກບໍ່ນ້ອຍວ່າ ແມ່ເຖົ້າຂໍຖາມແດ່ ເດັກນ້ອຍເຂົາວ່າ ອ້າວ ກໍອ້າຍຊຽງຫັ້ນເດ້ວ່າ ອ້າຍຊຽງນ້ອຍຫັ້ນເດ້ ບ້ານໂຄກປາຫວາຍເຂົາວ່າ ອັນນັ້ນແມ່ນລະຕາມມາຫັ້ນນະ.
ບໍ່ແມ່ນບ້ານໂຄກປາຫວາຍແມ່ຕູ້ ໂຄກໃຫຍ່.
ບ້ານໂຄກໃຫຍ່.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນວ່າ ຊິໄປຕາມເບິ່ງ ແຕ່ວ່າຊິໄປຕາມເບິ່ງ ເຈົ້ານີ້ອັນນັ້ນ ມາພຽງແມ່ກໍເວົ້າຕາມທຸກຕາມຍາກແລ້ວ ແມ່ວ່າ ໂອ້ຍ ມາຊິ ມາຂໍຄົບລູກກິນນີ້ລູກເອີຍ ແມ່ນີ້ທຸກຍາກອີ່ຫຼີ ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ມີ ເອື້ອຍນ້ອງກໍບໍ່ມີ ໄປຢູ່ນຳບ້ານເພິ່ນເມືອງທ່ານ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດວະ.
ໂດຍ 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 ເອົານັ່ງລົງກ່ອນຊະແມ່ຕູ້ ອັນ ຂໍອະນຸຍາດ ອັນ ເຈົ້າຄົນແບບເບິ່ງຫຼວງເບິ່ງຫຍັງເປັນຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງລາຍມືລາຍຫຍັງເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ.
ພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເປັນ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້
ອັນນັ້ນແມ່ເບິ່ງໃຫ້ແມ່ນາງປິວຄືນນີ້.
ອໍ
ຂ້ອຍວ່າອັນເຮືອນຊຸມໝູ່ເຈົ້ານີ້ ມັນຮ້ອນໄດ໋ວ່າ ລາວວ່າແມ່ນ ລາວວ່າ ອັນແຕ່ຜູ້ເຮືອນນີ້ກໍເວົ້າເລື່ອງກັນຢູ່ສອງເທື່ອ ສອງສາມເທື່ອພຸ້ນ. ແມ່ນາງປິວເວົ້າໃຫ້ແມ່ຟັງ.
ຮ້ອນແບບໃດແມ່ຕູ້?
ມັນຮ້ອນແລ້ວ ຄັນເຮົາຫຼັງຈາກວ່າເຮົາອັນໄປເອົາດິນເອົາດອນ ດອນເນາະ ແລ້ວມັນກໍມີເຂດ ມີລາງ ມີເລື່ອງຊະ ເພິ່ນມີຜູ້ມາອັນ ມີຜູ້ມາທວງຊະວ່າດິນຂ້ອຍດິນອັນນັ້ນຫັ້ນນະ ແລ້ວມັນຮ້ອນແລ້ວແບບນັ້ນ.
ก็มีผู้มาทวงหั้นนะ ວ່າດິນເຈົ້າ ວ່າທີ່ດິນຂ້ອຍນີ້ ຫັ້ນເຈົ້າມາຢູ່ ເຈົ້າມາຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າ ແລ້ວເປັນເລື່ອງເປັນຄວາມກັນ ອັນນັ້ນມັນຮ້ອນແມ່ວ່າ ແມ່ນາງປີບໍ່ແມ່ນວ່າ.
โดย ก็ພໍມີຢູ່ທີ່ຜ່ານມາ. ໂດຍ. ແມ່ນ ກໍຜ່ານມາຢູ່ ເຄີຍເຫັນແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນໄດ້ມັນ.
ເອົາ ເວົ້າເບິ່ງຄວາມຮັ່ງຄວາມມີນະຕຸ ເປັນນີ້ໃດ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຮັ່ງບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວ ພັດແຕ່ນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຮັ່ງເຄີຍມີນຳໝູ່ຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ ເວົ້າເຮົານີ້ໄດ້ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ນະເບິ່ງເຮົາ.
ເຈົ້າຍັງຊິອັນນັ້ນຢູ່ດອກ ເຈົ້າຍັງຊິມີຜູ້ຊົດຜູ້ຊ່ວຍເຈົ້າອີກ ເຈົ້າຊິໄປຊ່ວຍຄູ່ຊ່ວຍ ເບື້ອງໃດກໍໄດ້.
ເບິ່ງໄດ້ແມ່ຕູ້. ເບິ່ງເລື່ອງໃດກໍໄດ້ເນາະ. ເຮົາຂໍອະນຸຍາດໄດ້ໃຊ່ແມ່ຕູ້. ບາງເທື່ອມີລ່ຳລວຍນຳໝູ່ແດ່.
ເຈົ້າຄືອັນນ່າ ເຈົ້ານີ້ຄົນໃຈບຸນແຫຼະລູກເອີຍ ເຈົ້ານີ້.
ຫັ້ນແລ້ວ
ຄົນໃຈບຸນເຈົ້ານີ້ ຄົນໃດເຈົ້າໄປຊົດໄປຊ່ວຍຄົນທຸກຄົນທຸກໆຍາກໆ ຄືຍົກຕົວຢ່າງຄືແມ່ນີ້ເນາະ ຍົກຍາກນີ້.
ໂດຍ.
ອັນຂ້າງໜ້າແລ້ວມີຜູ້ຊ່ວຍເຈົ້າອີກຄືເກົ່າເດ້ລູກ.
ອໍ
ຊ່ວຍເຈົ້າ ຈະກັບຄືນອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຕ້ອງວ່າກັບຄືນອີກ.
ຜົນກັບຄືນເນາະ.
ຜົນກັບຄືນອີກ. ຫາກແຕ່ວ່າຄົນທຸກນີ້ບໍ່ຊິມາໃຫ້ເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນ ຫາມີຄົນທີ່ ມີຄົນທາງໜ້າອີກທີ່ມາໃຫ້ເຈົ້າ.
ອໍ ເຫິງບໍ່ແມ່ຕູ້ ຫຼືວ່າເລັວໆນີ້?
ຢ່າງເຕັມໃຈ ຢ່າງເຕັມໃຈ ຊ້າຫຼືນານກໍປະມານ 6 7 ອັນນັ້ນ 6 ປີ 7 ປີນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍມີຄົນມາຊ່ວຍເຈົ້າ.
ໂອ້ ຄືເຫິງແທ້ແມ່ຕູ້.
ມີຜູ້
ໄວໆນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ນີ້ຈັກມື້ສອງມື້.
ຊົດຊ່ວຍນະ ຍັງອັນນັ້ນຢູ່ ເຂົາຊິມາຊົດມາຊ່ວຍເຈົ້າ. ເປັນຄົນຜູ້ຍິງ ຄົນຂາວ ອັນນັ້ນ ຄົນຂາວດອກແຄ ເຂົາຊິມາຊ່ອຍເຈົ້າ.
ດອກແຄເນາະ.
ຄົນຂາວດອກແຄ ເຂົາຊິມາຊ່ອຍເຈົ້າ. ເຮົາຢ່າງເຕັມໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ ອັນແຕ່ວ່າຫາກເວລານີ້ເຫິງບໍ່ແມ່ຕູ້ ຂຶ້ນ?
ໂອ້ ເຈົ້ານີ້ບໍ່ອັນນັ້ນນະ.
ຮະ?
ຄົນໃຈບຸນຢູ່ແລ້ວ ຖົງເງິນກໍ ຖົງເງິນເຈົ້າໄຂຕະຫຼອດເນາະ. ຄັນຜູ້ລາງຄົນນີ້ ແມ່ເບິ່ງນີ້ ຖົງເງິນອັດລະບໍ່ໄດ້ ແມ່ນຄົນຂີ້ຖີ່ ເປັນຄົນຂີ້ຖີ່ໂລດ.
ໄຂໄດ້ແມ່ຕູ້ ເພາະວ່າເຮົາ ອັນແຕ່ວ່າ ອັນນ່າ ເຮົາພໍຮູ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຖົງມືເຮົານີ້ ເຮົາໄຂ ເພາະວ່າເຮົາເດີນທາງໄປເປັນມີລະ.
ບໍ່ມີນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍເກັບ ເພາະວ່າ ມີແຕ່ຊອຍໆເອົາໄປເດ້.
ເງິນ ມັນບໍ່ອັນນັ້ນ ເງິນບໍ່ເຂົ້າ ເງິນບໍ່ເຂົ້າເຮືອນ ເງິນບໍ່ເຂົ້າເຮືອນ. ໃຫ້ລູກຫັ້ນ ເສຍເຄາະບູຊາເສຍ ແມ່ເວົ້າແມ່ນາງປິວຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເຈົ້າສົມມາຜົວເຈົ້າແຕ່ລະວັນສິນ ສິນດັບສິນເພັງ.
ໃຫ້ທາງຜູ້ເມຍມາສົມມາຜົວບໍ່?
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ແລ້ວເພິ່ນຊິຍອມຢູ່ບໍ່?
ເອົາຜົມເຊັດຕີນ ເອົາຜົມເຊັດຕີນ ແລ້ວຂໍບຸນຂໍຄຸນນຳລູກນຳຜົວ.
ໂອ້.
ແລ້ວເຈົ້າຊິໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳເຂົ້າເຮືອນ. ແມ່ເວົ້າວ່າຊີ້ຄືນນີ້ ເພິ່ນວ່າແມ່ນແລ້ວ.
ເພິ່ນເບິ່ງແບບນີ້ເນາະ.
ແລ້ວ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າຖົງເງິນເຮົານີ້ໄຂເບິດເລີຍນີ້ເນາະ.
ໄຂຕະຫຼອດ.
ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະແມ່ຕູ້ ຂຶ້ນໄປນີ້ກໍໄຂອີກນີ້.
ໄຂຕະຫຼອດເລີຍ.
ຈັກໜ້ອຍກໍອັນນັອດນີ້ກໍຫຼຸດ.
ໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປຊະເນາະ ສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ທາງອັນນ່າຍາຍເພິ່ນເບິ່ງເນາະ ຕາມຄວາມເຊື່ອ. ອັນນີ້ກະ ໂດຍລຸງ.
ອັນນີ້ເຂົ້າບໍ່ນີ້ນະ? ເອົາໃຫ້ແມ່ລາວບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ໃຫ້ແມ່ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ໂອ້ຍ ໂດຍ.
ແລ້ວວ່າ ຮຽກວ່າຊິເອົາເປັນເຂົ້າສານໂລດ ອັນ
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເອົາເປັນເຂົ້າເປືອກໃຫ້ລາວມື້ສີເອົາດີກວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ມີເວລາ.
ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະແມ່ເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເພິ່ນກໍຄູ່ຄົນຢູ່ດີ ດີມີແຮງ.
ແມ່ເປັນຄົນບ້ານໃດ?
ແມ່ຄົນຢູ່ສະຫວັນ ຫາມາເອົາຜົວຢູ່ບ້ານຫຼັກໄຊ ເມືອງພະລານໄຊ.
ໂອ້
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ໂດຍ ມາເຮັດຫຍັງມາສະຫວັນນີ້ແມ່?
ມານີ້ກໍໂດຍຄວາມຈຳເປັນ ໂດຍຄວາມທຸກຍາກນີ້ແຫຼະ ມາຮ້ອງຂໍນີ້ແຫຼະ. ມາຂໍ
ໂອ້ ມາຫາຍ່າງຂໍ.
ມາຂໍ ແມ່ນແຫຼະ ມາຫາຂໍເຂົ້າຂໍນ້ຳກິນນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ.
ໂອ້
ແລ້ວມາໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເດັກເອົາເບີນຳເດັກນ້ອຍວ່າ ເຂົາເອົາເບີບ່າວຊຽງວ່າລາວ
ມີຄົນແນະນຳມາ ລຸງ ຄົນແນະນຳມາ ລາວກໍເລີຍຕາມ
ບ່າວຊຽງ ລາວເຄີຍມານະ ມາຕາມຮອດເຮືອນເລີຍ. ເຂົາເວົ້າວ່າ ເຈົ້າໄປຈຳເບີໂທເອົາກໍໄດ້ເລີຍ ໄດ້ເບີໂທແລ້ວແຫຼະ ວ່າແມ່ເພິ່ນບໍ່ແນ່ໃຈຫັ້ນນະ ຢາກມາເຫັນເຮືອນຂ້າງແນ່.
ໂດຍ ໂດຍ ມາຮອດຈອດເຖິງເລີຍ.
ບຸກເລີຍ ນອນຢູ່ຫັ້ນມື້ຄືນນີ້ຄືນໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປນອນເຮືອນບ່າວຊຽງຄືນໜຶ່ງ. ແລ້ວໄປນອນເຮືອນສ່ຽວຄືນໜຶ່ງ ເລີຍກັບເມືອບ້ານແລ້ວບາດນີ້.
ນອນເຮືອນສ່ຽວໃສບາດນີ້?
ເດ້ນະ ອັນແມ່ນາງແອເດ້ ອັນນັ້ນ ໂຄກບໍ່ຫວາຍໜ້ອຍເດ້.
ໂຄກບໍ່ຫວາຍບໍ່?
ໂອ້ ມີສ່ຽວຢູ່ຫັ້ນ.
ມີສ່ຽວຜູ້ໜຶ່ງ.
ແລ້ວຊິໄປນອນເຮືອນສ່ຽວບໍ່ດຽວນີ້?
ບໍ່ ເມືອເລີຍແລ້ວ ມັນນອນໄດ້ສອງຄືນ.
ນອນແລ້ວບໍ່?
ນອນແລ້ວສອງຄືນ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໄປຊະໄປ.
ນອນສອງຄືນຊິກັບ. ໂດຍ ໄປ ຍາຍຂຶ້ນເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວຍແລ້ວ. ເມືອສົ່ງລາວພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້. ຈັບດີໆເດີ. ນ້ຳເຈົ້າຖືເອົາ ເຈົ້າຢາກ ເຈົ້ານັ່ງ. ພຸ້ນແຫຼະ ຫຍັບເຂົ້າໄປໃນອີກແມ່ຕູ້ ຫຍັບເຂົ້າໄປໃນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ເພາະວ່າຍັງຊິເຈາະລົງໄປອັນຫຼາຍໝ່ອງຢູ່ໜ້ອຍ. ເນາະ ມາເຮັດແນວໃດຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວກະດີແຫຼະ ໄດ້ເຂົ້າມື້ນຳແລ້ວກະເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິມີຫຍັງອີກແດ່. ເອົ້າ ຫັນກ້ອງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາແມ່ຕູ້ ເຮົາເຂົ້າໄມນະ ປົດໄມເຮົາແດ່ນຳ.
ໂອ້ຍ ໄມລືມເອົາ ເກືອບແມ່ນລືມໄມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫັ້ນ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ແຄ່ບໍ່ເວົ້າກໍຊິ ຄັນບ່າວຊຽງບໍ່ເວົ້າກໍຊິບໍ່ ອັນ ຊວນບໍ່ເມືອເນາະ.
ໃສ ເຊົາແລ້ວ ຮະ ເຊົາແລ້ວປາກນະ.
ເຊົາແລ້ວ ເຊົາມື້ຄືນຫັ້ນ ກະທົບຕິ່ງເລືອດແຕກອອກອີກມື້ຄືນນີ້.
ໂອ້ ອົມຫຍັງອະນະ?
ອົມມັນແນວມັນຢອດຢາເພິ່ນ.
ໄປໄດ້ລູກເອີຍ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ. ໂອ້ ຈັກແລ້ວເດ້ເນາະ.
ໄປລະ ບາຍບາຍ.
ບາຍ
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງລູກຫຼ້າ.
ພີ່ປິວ
ໃຫ້ປ້າຕັດ
ຄືໃສ່ຊຸດງາມແທ້.
ປ້າເຮັດ
ມາໄດ້ໃສ່ຊຸດນີ້.
ໄປດິນນຳໝູ່.
ຊິໄປໃສບັດນີ້ເນາະ?
ມາ
ເບິ່ງລົດລາງນີ້ເດີ.
ຊິໄປເລີຍເດ້.
ອັນນ່າ ທາງນ້ອງກະຢູ່ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ ລົງໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງນຳນີ້ເດີ.
ຕິດປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນ ຕິດປ້າກັບລຸງ
ລົງໄປ ຂຶ້ນມາ ມັນຄ່ຳມັນມືດນະ.
ເພາະວ່າພໍ່ກັບແມ່ຊິນ້ອຍໃຈແລ້ວວ່າ.
ເອົາຜູ້ ທາງນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ມີຜູ້ຫຼິ້ນປານໃດ. ເຮົາຢູ່ໃສກໍໄດ້ດອກ ຂໍໃຫ້ເປັນຜູ້ຮູ້ຜູ້ດີ ຢ່າໄປດື້ຢ່າຊົນ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ເສື້ອງາມເນາະ. ໃຫ້ພໍ່ໄປເດີນທາງກ່ອນເດີ.
ເອົາ ບໍ່ກອດພໍ່ບໍ່?
ມາ ເອີຍ ເມື່ອຍດີ
ກອດແຕ່ລຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ
ໄປລູກເອີຍ.
ຮະ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍພໍ່ນະແມ່.
ບາຍບາຍ.
ຕູ້ລາເມືອເດີລູກເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂອ້ຍເນາະ ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຂໍພັກເບຣກກ່ອນເນາະ ໄປພົບໄປເຈີກັນ ຊື້ເຄື່ອງຂອງກ່ອນບັດນີ້. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງແວະເຂົ້າມາທາງຮ້ານນ້ອງວິວດີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ປາກະປ໋ອງຕິດລົດກ່ອນເນາະ. ແມ່ຕູ້ ປາເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນແມ່ຕູ້ ເຂົ້ານັ່ງຮົ່ມກ່ອນ. ກິນຢູ່ບໍ່ນົມ? ກິນນີ້ກິນນ້ຳເດີເນາະ. ດຽວເອົານົມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເອົານົມພວກອັນນີ້ໃຫ້ ນັ່ງໂຕະອ່ະ.
ລາວຈຳຜິດວ່າເປັນບໍ່ຕຽງ ເອົາ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຕຽງ.
ອັນເຈົ້າສຳຜັດພໍ່ເຖົ້າຍັງເອົາເມຍນ້ອຍຫັ້ນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄລິບຕໍ່ ຄລິບຕໍ່ອັນເກົ່າລຸງ.
ອໍ ເອົາ ໃຊ້ໄປຂ້າຢູ່ ໃຊ້ໄປຂ້ານະ.
ຄລິບເກົ່າ. ໂອ້ຍ
ເອົາ ເຈົ້າຕ້ອງລ້າງນີ້ເນາະນີ້ ໂພດແທ້ນີ້ເນາະ.
ໃສ ໂອ້ ເອົາອັນນ່າ
ເອົາຢ່າງນີ້ ຈັບກ້ອງໃຫ້ກໍໄດ້ມາ.
ເອົາປອງປາໜຶ່ງແກັດ.
ເອົາກະປ໋ອງປາກັບປາກະປ໋ອງໜຶ່ງແກັດ. ໜຶ່ງແກັດດ້ວຍ ໜຶ່ງປ໋ອງໃຜຊິກິນ.
ເອົາແບບແພັກເດີ ແບບແພັກຄູ່ ບໍ່ເອົາແບບແຕກ.
ແພັກອັນນີ້ເນາະ.
ປາກະປ໋ອງໜຶ່ງແກັດ ປ໋ອງປາໜຶ່ງແກັດ ເປັນສອງແກັດ.
ໂດຍ ແກັດດຽວ ແກັດດຽວ.
ເອົາແກັດດຽວ.
ກໍຢອກເຂົາ.
ໂດຍ ບິວລີ ສະບາຍດີລູກຫຼ້າ.
ນ້ອງບິວເນາະ. ຄືໃຫ້ພໍ່ຕູ້ອຸ້ມແທ້ຄັກແທ້.
ຈ້າ
ອອກກຳລັງກາຍ.
ເອີຍ
ມານຳຕູ້ຈ້ະ.
ດຽວຊຽງເອົານ້ຳໄປໃຫ້ແມ່ຕູ້ເພິ່ນ.
ນອນກັບຕູ້ ພໍ່ກັບແມ່ຊັ້ນໄດ້ອອກມາ?
ຍັງ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ຕອນນັ້ນຕູ້
ໃຊ້ອັນເປີດບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ຫື? ກໍວ່າມີບໍ່ໄດ້ເອົາມາໄວ້
ໃນຕູ້ນີ້ບໍ່ມີເນາະ ແຕ່ເກົ່າໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາມາໄວ້ເນາະ.
ບໍ່ມີເນາະລຸງ. ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນຊິເຮັດປຶກນີ້ແລ້ວນີ້. ມາແລ້ວເນາະ.
ມາ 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 ມາ.
ໂອ້ <laughs> ພີ້ແຫຼະ ຂຶ້ນລົດພີ້ແຫຼະ. ເອົາແຕ່ປາກະປ໋ອງໜຶ່ງແກັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອັນວ່າ
ເອົາແມ່ຕູ້
ເອົາ ດຽວປະໄວ້ໃຫ້ເດີລະ ປະໃຫ້ເດີ ດຽວລູກຈັດການເອງ. ໂດຍ ຈັດການເອງ ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ.
ໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ ເອົາໄວ້ນີ້ກ່ອນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຂອງໝໍຊຽງແກັດໜຶ່ງກໍພໍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາແມ່ຕູ້ ນ້ຳສົ້ມກິນກ່ອນ ດຽວຊິເປັນລົມ ເພື່ອຊິຮອດໄດ້ພະລານເຈົ້າ.
ນ້ຳເປົ່າບໍ່ເອົາບໍ່ແມ່ຕູ້ເອີຍ ນ້ຳເປົ່າເອົາຢູ່ບໍ່?
ນ້ຳມີຢູ່ດຸມ ບໍ່ຊຽງ ມີຢູ່ເນາະ. ອັນນ່າ ມີອັນໄຂ່ຢູ່ບໍ່?
ອັນນີ້ໄຂ່ເພິ່ນກໍໄດ້.
ບໍ່ ເອົາສຸກເສີນ
ນີ້ເນາະ. ເອົາກິນນົມກ່ອນກໍໄດ້ໃຊ່ໄໝຕູ້?
ໄດ້ບໍ່ ບໍ່ຊຽງ ສຸກເສີນກໍໄດ້.
ເອົາກິນນົມກ່ອນ ມີ
ຂ້ອຍກິນໄຂ່ແລ້ວ. ມີຢູ່ ລືມອອກມາແຕ່
ໄດ້ຢູ່ ອ່ະ ຍົກລົດ ບໍ່ມີທໍ່.
ແມ່ກໍມີໂອຄລິບມັນຫາກະອີ່ມໜຶ່ງແລ້ວແມ່.
ກຸມເນື້ອບົນມື.
ກິນກ່ອນ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວອັນນ່າໃຫ້ທາງລຸງເພິ່ນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ນັ່ງກິນກ່ອນ. ໄປ ເປັນຈັ່ງໃດແມ່ຕູ້ ມີແຮງຢູ່ບໍ່? ປໍ ຍຸກບາດດຽວນີ້ <laughs> ປັກລໍນີ້. ກິນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່ແບບນີ້ແມ່ຕູ້ ຢູ່ບ້ານນະ?
ບໍ່.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນ.
ຮະ ຈັກໜ່ອຍກໍເມືອ ອັນນ່າ ຫາທາງຜົວ. ບໍ່ໄດ້ມີໂທລະສັບດອກ ເຮົາລືມຖາມ ຕິດຕໍ່ເພິ່ນມີບໍ່?
ມີ.
ມີຢູ່. ອ່ະ ໃຊ່ ກິນ ກິນ ກິນຫຼາຍໆເດີ ເພິ່ນມີແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວອັນນ່າ ບ່າວຊຽງກໍຈະຂໍຈົບຄລິບກ່ອນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າກໍໄປຮັບໄປຊົມນຳກັນອີກເຂດໜຶ່ງເນາະ ສົ່ງທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ບ້ານເຮືອນຊານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເມືອງພະລານໄຊ ເບິ່ງບ້ານເຮືອນຊານໜ້າຊ່ອງລາວ ເບິ່ງນຳກັນອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ. ບ່າວຊຽງກໍມີເຂົ້າເປືອກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສອງກະສອບເນາະ. ແຕ່ວ່າອີກຕໍ່ອີກເຂດໜຶ່ງ ພໍດີມີອັນນ່າທາງ แม่คำพี่น้องเนาะ ทางแม่คำธาตุโพนพี่น้องเอ้ย ฝากเงินจำนวนหนึ่งเนาะ ให้บ่าวเชียง อันน่ะ มอบเงินให้ทางแม่ตู้เป็นเงินสดพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่าวเชียงจะเอาซื้อได้อยู่ในกินมอบให้ทางแม่ตู้เพิ่นนำพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมพี่น้องเอ้ย คลิปของบ่าวเชียงตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ เจริญภาวนาในศีลในธรรม ให้เดินทางกันเนาะ มีแต่ตลอดและปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะ ไปเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี